สวัสดีครับ เกษตรยั่งยืนแฟนเพจนะครับ วันนี้มาทำไม จะพามาดูคันนาทองคำนะครับ นี่คือคันนาทองคำที่ผมปลูกฟักทองไว้นะครับ ก็เก็บไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ เก็บไปหนึ่งรอบแล้วก็ได้อยู่ประมาณสัก 40-50 ลูกนะครับ ประมาณ 50 ลูกนะครับ แล้ววันนี้จะมาดูส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่ยังไม่แก่ ไปดูกัน นี่คือส่วนที่เหลือบางส่วนนะครับ บางส่วน ฟักทองเรานะครับ มันหวานกรอบมันหวานอร่อยนะครับมันหวานอร่อยนะครับ ก็ยังเหลือไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ส่วนที่เหลือนี้เป็น ลูกเขายังไม่แก่นะครับ ลูกเขายังไม่แก่โอ้ยโอ้ยบัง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  ลูกเขายังไม่แก่นะครับ ยังไม่แก่ ก็เลยจะเก็บเป็นรุ่นรุ่นไปนะครับ อย่างที่ผมเรียนว่ารุ่นแรกนะครับ ก็ประมาณ50ลูกนะครับ50ลูกนะครับ50ลูก ส่วนที่เหลือนี่ก็ยังเหลือปะปลายนะครับ ยังเหลือปะปลาย ท่านสังเกตดูได้ว่า ใบ เขาเริ่มที่จะเหลือง เริ่มที่จะเหี่ยวแล้วนะครับ ก็เป็น วาระสุดท้ายของฟักทองนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ยังพอมีให้ชื่นชมอยู่นะครับ ยังพอมีให้ชื่นชม เดี๋ยวผมจะตามหาต้น น้อยนานะครับ ไม่รู้ต้นน้อยนาผมไปซุกอยู่ที่ไหนนะครับ ไปซุกอยู่ที่ไหน มาแล้วมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับ เจอแล้ว ก่อนไปดูต้นฟักทองเอ้ยก้อนน้อยนาดูฟักทอง นี่ฟักทองลูกเล็กๆยังเหลือนะครับ ยังเหลือยังเหลือยังเหลือยังพอมีครับ ยังพอมีนะครับ ก็คาดเดาก็น่าจะเหลือเยอะอยู่นะ เหลือเยอะอยู่นะนี่เห็นไหม ลูกกำลังงามๆนี่ <coughs> นี่คือน้อยนานะครับ น้อยนา น้อยนาส่วนที่เหลือนะครับ เพราะช่วงนั้นก็เป็นใบของฟักทอง เขา ปกคลุมนะครับ เขาปกคลุม แต่ น้อยนาก็พยายามจะยืดตัวนะครับ ยืดตัวเพื่อที่จะมารับ แสงแดดนะครับ เพื่อที่จะมารับ UV แสง UV นะครับ แสง UV หมายถึงว่าแสงแดดนะครับ คือการเจริญเติบโตของ พืชผักผลไม้นะครับ เขาต้องได้รับแสงแดดหรือแสง UV เพื่อที่จะมาปรุงอาหารนะครับ เพื่อที่จะมาปรุงอาหาร ส่วน ฟักทอง ลูกเล็กๆก็ยังพอมีไว้เก็บนะครับนี่ โชว์ดอกด้วยนะครับ มีดอกด้วย ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ